มาแล้วเจอกันแล้วมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงวันนี้มาดูสเต็ปการเล่นแบบ ลัดกินลัดกิน ไป ไปเลยลูก ตัวโตก่อน ไปเรื่อยๆกินเรื่อยๆ ไปเลยจ้า ไปไป กินไปกินเล็กๆน้อยๆเก็บเหรียญไปก่อน เก็บเหรียญไปก่อนลูกเก็บเหรียญไปก่อน ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยปาดหน้าเป็นไงเป็นไง ปาดหน้าเป็นไงลัดได้ไหมลัดยังไม่ได้ โอ้โห ตัวยังเล็กอยู่ตัวยังเล็กอยู่ใจเย็นใจเย็น ไปเรื่อยๆก่อน ให้ตัวใหญ่ๆก่อน ไปเรื่อยๆปาดหน้าเป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง ลัดไม่ได้เรียบร้อยโดนไป เสร็จไปเลยเรียบร้อยกินลูกเบาๆระวัง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหน้าทิ่ม เรียบร้อย เก็บไปอีกหนึ่งตัว เรียบร้อยไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยลูกไปเรื่อยเลย เก็บไปแล้วหนึ่งตัว ไปเรื่อยเลยจ้าเก็บเหรียญไป เก็บเล็กผสมน้อยไปเก็บไปกินเบาๆ ไปเรื่อยเลยจ้า ไปเลยไปเลยเอ้ย เป็นไง ยังก่อนใจเย็นเรียบร้อย ตายเองไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเก็บกินปุ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เกือบปุ้ยนั่นไงตัวเล็กมาแล้วเรียบร้อยโซนกินเลยลูกนั่นไงเป็นไง เก็บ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 หวานหมูไปเลย กินเหรียญก่อน ไปเลยไปเลย ไปเรื่อยเลยทีนี้ โตแล้วเริ่มตัวโตแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ใจเย็นใจเย็นเฟี้ยวฟ้าว เนี่ยกินสบายเลย ฟึบ จัดไปจัดไป เยอะวึดเรียบร้อย ลัด ลัด นี่ไงเรียบร้อยลัด เป็นไงเป็นไงไปไหนได้ จะไปไหนล่ะจ๊ะไปไหนจ๊ะ ไปไหนจะไปไหน ลัดลัดเรียบร้อยเรียบร้อยไปไม่เป็นแล้วครับ เรียบร้อยกิน หวานหมูไปเลยไปต่อ ไปเลย หวาน อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเรียบร้อย ไปเลย ไปไปไป ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อุ้ย ยังไงรัดสองได้ไหม ได้ไหม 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 เอ้า ได้ไหมอุ้ยเขียวพลาดอุ้ยรัดนั่นไง เรียบร้อย จะไปไหนล่ะไอ้หนูเอ๋ย จะไปไหนแล้วทีนี้จะออกได้ไหมทีนี้ออกยังไง จะออกยังไง เป็นไง จะออกยังไงเรียบร้อยกิน เรียบร้อยดี ไปต่อเลยลูก ไปเรียบร้อยมาชนเองเรียบร้อยเก็บกินไปก่อน หวาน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  ไม่ได้ออกแรงเลยไป ไปต่อเลยค่ะไปต่อเลย จืดมาอะไรโอ้โหหลบก่อนลูกหลบก่อน อุ้ยเรียบร้อย ยังไงโดนไม่โดนโดนไม่โดน โดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนจนได้นั่นไง นั่นไง โดนและเรียบร้อย ไปไหน จะไปไหนได้หมุนอยู่อย่างนี้แหละหมุนไปเถอะ โดน โดนเรียบร้อย จึ๊บจึ๊บใจเย็นเย็น ฟึบฟึบนั่นไง ฮึดฮึด โดนโดน จะไปไหนหมุนอยู่อย่างนั้นแหละเก็บกินเลย สบายใจ ไปต่อลูกเก็บเหรียญ ไปต่อ ไปเลย ไปเรื่อยเลยไปต่อเลย ไป let's go let's go ยังไง ยังไงเรียบร้อยมาชนเอง ไม่ได้แกล้งนะ จัดไปลูก ไปต่อไปต่อโอ้ สวยดี เก็บเหรียญก่อนได้ไหม ไปไปฟลืด เอาไงต่อ ดูสถานการณ์เอาไงต่อไปกินเหรียญไปก่อน เก็บเหรียญไปก่อน ไปเลย let's go ไปเลยเรียบร้อยกินเหรียญเบาๆ เก็บเหรียญไปก่อน ไปลูก อย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวชนกันตายเฮ้ยหลบก่อน ซ่อนหัวก่อน ไป เดี๋ยวก็เสร็จ เสร็จเรียบร้อยมาชน อ้าว อ้าว ยังไง ปาดหน้า ยังไง อ้าว งานเข้าแล้วทีนี้ โดนแล้ว จะไปไหน จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหน หนาว เรียบร้อย เก็บกิน หวาน หวานหมู เรียบร้อยจ้ะ กินสบายใจ ไป ไป เก็บไปเรื่อยๆ เป็นไงล่ะจ๊ะ สบายใจจ้า เฮ้ย หลบ หลบนี่ก่อน ไปเลย ไปจ้ะ ยังไงต่อ ถอยก่อน ถอยก่อน ใจเย็นๆ ถอยก่อน ถอยก่อน ขอเหรียญหน่อย ขอเหรียญนั่นไง อุ๊ย โอ้ หน้าตาแอ๊บแบ๊วด้วย ไป ยังไง เสร็จไหม อุ๊ย ตัวใหญ่ด้วย เอาเหรียญก็ได้ มา ไป เอา เก็บเหรียญไว้ก่อนลูก เก็บเหรียญไว้ก่อน ยังไง เราเอายังไง เก็บเหรียญ เก็บเหรียญไว้ก่อน ช่วงนี้ใจดี เก็บไว้ก่อน เก็บเหรียญไว้เลยจ้ะ ไป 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 ไปต่อเลย ยังไง ยังไง ไปไงต่อ ไป ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปเรื่อยเลยลูก ไป เอาเหรียญไปก่อน ทำอะไรไม่ถูกแล้ว ไปจ้ะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ใจเย็นๆ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไป ไปเลยลูก จะจัดการยังไง เอาเหรียญโน่นน่ะ ไป เก็บมันซะ เรียบร้อย ไป ใจเย็นๆ ฟึบฟึบฟึบนะกินข้าวหน่อย ได้อีกเหรียญอ้าวชนอีกแล้ว เก็บกินมาชนเราก็เก็บกิน ไม่ได้ปฏิเสธ อ้าว จะไปไหน จะเอายังไง จะโดนแล้วเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าอย่ามาใกล้ โดนแล้วเห็นไหม โดนจนได้ ไปเก็บน้อยๆไปก่อนอุ้ย อย่าใกล้มาใกล้นะโดนนะโดนนะ โดนนะอย่าห้าวนะนั่นไงบอกแล้วว่าอย่าห้าว เป็นไงล่ะโดนจนได้ห้าวนักห้าวนัก ห้าวอุ้ย ไปเลย นี่น่าจะโดนนะเราเนี่ยน่าจะโดน นั่นไงนั่นไงโดนว่ะ นั่นไงโดนเรียบร้อย ไปไม่เป็นเลยที เก็บกินลูกเก็บกิน รัดปกติ ของหัวใจกินไปเลย ไปต่อไป เย็ดเค เก็บเหรียญไป เก็บไปเรื่อย เอาไงต่อเรา หมุนก่อน ไป จัดดิจัดอีกสักกี่ตัวดิไป เอามาชนอยู่ไหนอะ อ้าวเตรียมตัวแล้ว ตัวไหนจะโดน จะโดนไหมโดนไหม จะโดนไหม ไปลูก จะโดนไหม อย่ามาใกล้นะโดนนะ อย่ามาลัดนะโดนลัดนะ ได้อีกเหรียญ เก็บเหรียญอีกก่อน นั่นแหละ ไป ไป เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนมาใกล้ๆนั่นไงเห็นไหมล่ะ เป็นไงล่ะหมุนมาใกล้ๆบอกแล้วว่าอย่ามาใกล้โดนนะเป็นไง หวานไปเลย เจ็บกินไปก่อนเนี่ย เล่นไป นั่นแหละ ไปเรื่อยเลย ไป โอ้เรียบร้อยโดน โดนเนี่ยสองโดนไม่โดน ไม่น่าจะโดน ไปลูกไป ไปขึ้นไปก่อน ขึ้นบนไปก่อน ไป เรียบร้อยอุ้ย ใครมาชนวะเอ้ยนั่นไงได้อีกเนี่ย ตัวเก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญไว้ก่อนนั่นแหละ หวานหวานจ้า หวานหมู นี่ก็เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน อุ้ยจะมาแย่งกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวโดนนะอย่ามาใกล้นะโดนนะ นั่นจะโดนนะโดนแล้วโดนเรียบร้อยจ้า โดนแล้ว ไม่ต้องสืบเลยโดนโดนจนได้ เรียบร้อยอุ้ย เฮ้ยตัวเล็กเสียวเสียวเสียว ลูกไก่ในกำมือแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย จะเรียบร้อยแล้วจะไปไหน จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ ยังไงก็เรียบร้อยอุ้ย อุ้ย ไปยังไง จะไปยังไงไปคิด MK แลบอ้าวนี่ก็มาชนนะเนี่ย ไม่ได้แกล้งนะไม่ได้ตั้งใจนะชนมาชนเองนะ โดนไปแล้ว อ้าว มาหมุนอะไรตรงนี้มาหมุนอะไรตรงนี้ อ้าว เรียบร้อยแล้วทีนี้ออกจะออกยังไงทีนี้ ชอบมาหมุนเนี่ย จนไง โดน โดนเรียบร้อยเรียบร้อยจ้า ไปกินไปลูก รัดอย่างเดียว เอา ไหนโดนน่ะ ไปดูเก็บงานดิเก็บงานก่อน เก็บงานไอ้อันนี้มาทำอะไรเนี่ย เข้ามาทำอะไรเนี่ย อุ้ยยิดเค เรียบร้อย โอ้โห